เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เบสท์ รักษ์วนีย์ อันฟอลโลคู่จิ้น แพทริค ปวริศ งานนี้ทำแฟนคลับใจหายหนักมาก เรียกว่าเป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่มาแรงอยู่ณขณะนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ หรือเบส คำสิงห์ กับหนุ่มหล่ออย่างแพทริค ปวริศ ที่พักนี้ทั้งคู่นั้นมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งมีคลิปและภาพคู่ออกงานทำเอาชาวด้อมใจฟูสุดๆ อีกทั้งก็ยังควงคู่ไปร่วมงานแต่งของเมพิชญ์นาฏกับไฮโซบิ๊ก ซึ่งงานเนี้ยก็ทำเอาหลายๆคนนั้นสงสัยหนักมากว่า หรือจะเป็นการเปิดตัวกันแน่ ล่าสุดไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีแฟนคลับตาดีเข้าไปส่องช่องทางโซเชียลของเบส ก็พบว่าเบสนั้นได้มีการ unfollow แพทริก และก็ทำการซ่อนรูปคู่ อีกทั้งใน TikTok ด้านของเบสนั้นก็ได้ซ่อนภาพคู่และร่วมเฟรมถ่ายรูปกับแก้มบุ๋มและพีทในงานแต่งของเมพิชญ์นาฏ แต่ทางด้านฝั่งของแพทริกนั้นก็ยัง follow เบสอยู่เช่นเดิม และงานนี้แฟนๆนั้นก็ได้คอมเมนต์ตั้งคำถามและสงสัยกันอย่างมากอาทิ เกิดอะไรขึ้นช่วยบอกด้วยนะคะ ทำงานไม่ได้เลยว้าวุ่นเลยเรา ไม่นะ เราอินกับคู่นี้มาก นั่งดูได้ทั้งวันน่ะ เพิ่งมาติดตามน้อง ดูทั้งวันตั้งแต่วันอาทิตย์นี่ก็เพิ่งเลื่อนดู แต่เข้ามาเจอแบบนี้ใจสลายเลย ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะ น้องอาจจะแค่งอนกันเฉยๆ รอให้น้องออกมาพูดก่อนนะ ใจหายเลยเป็นต้น ซึ่งน้องก็มีแพลนที่จะออกรายการแฉในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ ยังไงก็รอฟังจากปากทั้งคู่น่าจะดีที่สุดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ